สวัสดีค่ะ น้องปลื้มนะ ก็จะมา รีวิวขี่ จักรยานนะคะ เห็นเปล่าเห็นเปล่าตะเอ๋ ดูดนมอีกแล้วเหรอฮะ อ่าเดี๋ยวจะให้น้องปลื้มดูนะปลื้มเล่นไรปลื้มเล่นไร ว้าว นั่นคืออะไรนะ ดูสิ โอ้ นะ
พี่คะแกะให้หน่อย
ครับ อ่า เย้
นาดา
ไหน แป๊บนึงนะ นี่คุณแม่มาแล้วแม่คะสวัสดีค่ะ
แม่คะสวัสดีค่ะ
นะ ของเล่นของน้องปลื้มที่จะให้
พี่ครับแกะให้หน่อย
ครับ
ให้หน่อย
มันจะแกะมันยากนิดหนึ่งนะคะ
แกะได้
มัดแน่นมาก ก็ขอจบแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ จะแกะให้น้องปลื้มบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ.